มีอะไรนะ Channel สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูหนึ่งในเกม Street Fighter ที่พูดยังไงดีอ่ะ มันไม่น่าจะมีอยู่จริงนะ แต่มันมีนะครับ ใช่แล้วครับ นี่คือ Master Fighter 2 The World Warrior บนเครื่อง Famicom ถ้าได้ยินครั้งแรกก็งงว่ามันมีด้วยเหรอ บอกได้เลยครับ คุณไม่ได้ฝันนะฮะ เกมนี้มีจริงๆนะครับ Master Fighter 2 The World Warrior บนเครื่อง Famicom เป็นเกมเถื่อน หรือเรียกว่า Bootleg ที่พัฒนาโดยค่ายนิรนาม ซึ่งเชื่อกันว่าจากจีนหรือไต้หวัน ช่วงต้นยุค 90 ซึ่งพัฒนาแบบผิดลิขสิทธิ์ ใช้ชื่อจริง รูปจริง และตลับเกม Famicom
ตามตลาดมืด
คือร้านเกมมือสอง เกมนี้มีตัวละครให้เลือกอยู่ 4 ตัวนะครับ มีริว ชุนหลี กิล แซนกรีฟ แล้วก็ไบสัน หรือเวก้า เวก บางเวอร์ชั่น กราฟิกตัวละครดูเหมือน 8 บิต แต่ถูกบีบอัดด้วยความโกรธ ชุนหลีดูเหมือนแม่บ้านถือไม้ถูพื้น แยกไม่ออกว่านั่นคนหรือเปล่า เกมนี้ถึงจะมีตัวละคร 4 ตัว แต่มันก็สนุก แล้วก็เป็นการย้อนยุควัยเด็ก ทำให้เรารู้สึกว่าเกมนี้มันมีอะไรมากกว่า Master Fighter 2 บนเครื่อง Famicom กลายเป็นเกมสะสมที่คนพูดถึง ถึงแม้มันจะเป็นตำนานเกมปลอมที่สะท้อนความดังของเกมต้นฉบับ แต่มันก็ยังทำให้เรารู้สึกว่าเกมนี้มันมีอะไรที่ทำให้เราคิดถึง ซึ่งบางครั้งเกมนี้มันก็ไม่ได้ดูแย่ มันทำให้เรายิ้มได้ หัวเราะได้ และจำได้ไม่ลืม อาจจะเป็นเพราะว่ามันแย่เกินกว่าจะลืมก็ไม่รู้ เสียงเพลงของเกมนี้เป็นเพลงที่อาจจะไม่เพราะ แต่เราจำมันได้ขึ้นใจ การต่อยอาจจะหลอน แต่ไม่เคยมีใครลืมมันได้ ระบบอาจจะปัก แต่ทุกหมัดคือความกล้าที่ไม่ยอมแพ้เทคโนโลยี นี่ไม่ใช่เกมที่ดี แต่มันคือเกมที่จริงใจ คนทำอาจจะไม่ได้สร้างเกมเพื่อแข่งขันกับ Capcom แต่เขาสร้างเพราะรัก Capcom ต่างหาก Master Fighter 2 The World Warrior คือสัญลักษณ์ของยุคที่มีความไร้เดียงสาในยุคเด็กๆ เกมนี้ก็อาจจะมีความฮา ความบ้า แล้วก็ความทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าจะมันนะ คลิปนี้ไม่รู้จะบรรยายอย่างไรนะครับ แต่พอได้เห็นแล้วนึกถึง ก็เลยเอามาทำรีวิว จริงๆไม่มีอะไร หากคุณชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราคิดถึงเกมเก่าๆต่อๆไป ถ้าคุณอยากได้เกมไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ